ต้ากลัวอะไร
งูงูงูจับให้3ตัว
นี่เดี๋ยวเราจะวางแผนให้ดูต้าเนี่ยจะนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นเล่นเกมอยู่
น้องผู้หญิงไปกับพี่เบียร์พอเบียร์ประจำตำแหน่งปุ๊บน้องปางกับเราไปเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกพอเปิดเสร็จพี่ต้าครับเอาของมาฝากแล้วมันก็จะตายอยู่ในโถงที่บ้าน
น้องคนอื่น เราให้สัญญาณ
ตอนนี้เราจะเอางูเข้าไปหาท่านต้าด็อกเลสแล้วนะครับ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ งู โอ้ยงูไอ้งู โอ้ยงู งู งู ไอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะแตกโอ้ยด้วย ไว้ละ
ไปไหน
โอ้ย โอ้ย
ไปไหน ไปไหนแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไปไหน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 
นี่
ไปไหนออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ไอ้เหี้ย
พัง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 
ไอ้เหี้ย
ตัดใจ
ต้ากลับมาแล้วต้ากลับมาแล้ว
มึงเยี่ยวแตกอ่ะ มึงโตแล้วเยี่ยวมึงแตกไอ้สัสเนี่ยโอ้โหดูดิ